สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ มาดูวิธีพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับครึ่งกลางกระดาษทางยาวก่อนนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาเลย แล้วจัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ นี่นะคะ แล้วรีดด้านล่างได้เลย นี่นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมาเราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมาเราก็จะได้สองเส้นตัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะพับส่วนนี้เข้ามานะคะ โดยให้เป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านบนก็ให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นพอดีนะคะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ด้านบนนะคะ ก็จะมาจรดกันเป็นมุมแหลมๆแบบนี้พอดีนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นพอดีค่ะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับด้านบนลงมานะคะ โดยให้ตรงกับจุดตัดของทั้งสองเส้นนี้พอดีนะคะ นี่ค่ะ พับลงมาเลย แล้วจัดให้ส่วนปลายนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะพับด้านข้างเข้ามานะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ กลับขึ้นมา แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการพับครึ่งได้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็จัดให้ปีกทั้งสองฝั่งตรงกันค่ะ แล้วรีดได้เลย ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการพับปีกได้เลย โดยให้เป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะมาถึงรอยนี้พอดีนะคะ นี่นะคะ จุดนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อพับเสร็จนะคะ เส้นก็จะเป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ จัดให้ปีกทั้งสองฝั่งตรงกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วรีดได้เลย ส่วนนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ แล้วก็ใช้มือค่อยๆบีบแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้ขึ้นนะคะ โดยให้เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ พับมาให้ถึงมุมส่วนนี้พอดีค่ะ นี่นะคะ จุดสังเกตนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วพับขึ้นมาเลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ
ยาวไปยาวไป
ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะพับส่วนนี้กลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ โดยจะไล่มาจากส่วนหางนะคะ แล้วให้ส่วนมุมนะคะ ตรงกับขอบกระดาษพอดีค่ะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูพร้อมกันเลย ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะพับส่วนท้ายขึ้นนะคะ โดยที่เราจะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรารีดให้เกิดรอย หลังจากนั้นเราก็ดันขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งค่ะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด